สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆอีกหนึ่งคืนนะฮะณเวลานี้ เดี๋ยวนะครับ เที่ยงคืนกว่าๆ เรือบรรทุกสินค้านะครับ เข้าเทียบท่าที่ท่าเทียบเรือชุด บี ครับ ตอนนี้กำลังถอยมาแล้วฮะ ค่อยๆถอยมานะครับ เพราะว่า เรือมีความยาว สองร้อยสามสิบ กว่าเมตรนะครับ ไม่สามารถที่จะ กลับลำตรงกลางร่องน้ำตรงนี้ได้นะครับ เพราะมีความ ขนาดความกว้างความยาวนะครับ เยอะ อาจจะกลับ บางทีอาจจะกลับได้นะครับ แต่ว่ามันก็คงจะอาจจะอันตรายเกินไปนะครับ โดยการนำเข้ามาของไพลอตนะครับ หรือว่านำร่อง ตู้มาสูงเลยฮะ เบ เบท้ายนะครับ ท้ายเรือสามเบฮะ แต่ คลาสนี้ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะเพื่อนๆมันมีใหญ่กว่านี้อีกสามร้อยกว่าเมตรสามร้อยเก้าสิบกว่าเมตรนะครับ แต่ว่าไม่สามารถที่จะเข้าตรงร่องน้ำตรงนี้ได้นะครับ ต้องไปเข้าตรง ฝั่ง C กับฝั่ง D เลยครับ เพราะว่าระดับความลึกของร่องน้ำ ไม่พอฮะ ตู้มาท้ายเรือสูงเลยครับเดี๋ยวลอกหน้าก็อาจจะประมาณ ลอกออกประมาณสักสี่ชั้นนะครับ เพราะว่าเครนเครนบางตัว ไม่สามารถจับถึงนะครับเอ่อลักษณะมันจะเป็นประมาณนี้เพื่อนๆบางตัวสูงนะครับบางตัวก็เป็นตัวเครนตัวต่ำนะครับ มีหลายแบบหลายท่า ค่อยๆไหลเข้ามาแล้วครับ ส่วนด้านบนเป็นห้องพักลูกเรือสะพานเดินเรือต่างๆนะครับ นำร่องหรือว่าไพลอตก็ประจำการอยู่ข้างบนเลยนะฮะนำเรือเข้ามา เรือทุกลำที่เข้ามาในร่องน้ำตรงนี้ก็ต้องมีไพลอตนะครับประจำอยู่ เพื่อความปลอดภัยนะครับในการเข้าเทียบเรือ ถ้ามุมมองมุมมองนี้ก็อาจจะ ตู้มาไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะครับดูจากแถบระดับ ข้างๆเรือแล้วนะฮะ โหลดกลับไปน่าจะเยอะอยู่ ขออนุญาตพี่ๆ ขออนุญาตพี่ๆเจ้าของเรือด้วยนะครับ เก็บภาพบรรยากาศฝากให้เพื่อนๆได้รับชมกัน นายท่ามารอรับ เรือบรรทุกสินค้าระหว่างประเทศ DP WORLD นะครับ ภายใต้การเดินเรือของ สายการเดินเรือของ Evergreen ครับ ตอนนี้เรือกำลัง ตีน้ำครับ ช่วยชะลอ ความเร็วของเรือนะครับ เบรกเบรกเรือ เรือจะช้าลงนะฮะ ดูมุมมองจากด้านบน ไพลอตอยู่ด้านบนนะครับ ข้างๆตัวนี้ก็เป็น แกงเวย์นะครับ บันไดสะพานเดินเรือ ขึ้นลงเรือนะครับ ท่าเรือข้างๆก็มี เรือบรรทุกสินค้าทำอยู่นะครับ เป็นท่าเทียบเรือใกล้ๆกัน ดูขนาดเรือกับลูกเรือฮะ ลูกเรือ ตัวนิดเดียวครับ ในส่วนของหัวเรือตรงนี้ก็มีนายท่ารอรับเชือกอยู่นะฮะ ดู สองร้อยสามสิบกว่าเมตรครับ เรือลำนี้ ตั้งแต่หัวเรือยาวไปจนถึงท้ายเรือนะครับ ลูกเรือที่อยู่ด้านบนนะครับ เดี๋ยวจะทำการยิงเชือกเรือลงมาฮะ ขออนุญาตพี่ๆเจ้าของเรืออีกทีนะครับ เก็บภาพบรรยากาศฝากให้เพื่อนๆได้รับชมกัน ด้านล่างก็มีนายท่า พี่ๆในท่าคอยรอรับเชือกอยู่นะครับ เดี๋ยวถ้าถึงที่ได้ตำแหน่งแล้วปุ๊บ ลูกเรือนะฮะ เรือสีส้มๆนะครับจะกลมกลืนไปกับสีเรือนิดนึง ครับเดี๋ยวทำการยิงเชือกเรือลงมาฮะ ให้ด้านล่างนะครับรอรับอยู่ ในส่วนของการยิงเชือกตรงนี้ก็ต้องรอ ทางกัปตันเรือข้างบนนะครับได้ที่ได้ระยะจะให้คำสั่ง นะครับเห็นไหมครับโยนอันนี้ โยนเชือกลงมาครับเป็นเชือกนำก่อนนะครับ ไม่ใช่เชือกหลัก เชือกนำมันจะเส้นเล็กๆนะครับแต่ว่าเชือกหลักนี่ก็คงจะ เส้นเท่าขาเลยนะครับ เก็บภาพบรรยากาศฝากให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับระหว่างเรือ บรรทุกสินค้าระหว่างประเทศเข้าเทียบท่านะครับการขึ้นเชือกเรือแบบนี้นะฮะ เผื่อเพื่อนๆใครยังไม่เห็นไม่เคยเห็นก็เอามาฝากฮะ ดู ดูเพื่อความบันเทิงนะครับเพื่อนๆไม่ เน้นเนื้อหาสาระความรู้สักเท่าไหร่นะครับ ท้ายเรือก็มี เอ่อ นายท่านะครับอีกหนึ่งชุดนะครับโน่นไฟกระพริบกระพริบอยู่โน่น รออยู่ฮะรอขึ้นเชือกเหมือนกัน นี่ครับ ลำนี้เป็นเชือกเชือกหลักนะครับดูขนาดเชือกหลัก และเชือกที่ร้อยหรือเชือกนำครับ ต้องใช้ รถนะครับในการลาก คนไม่ไหวเพื่อนๆเพราะว่า มันมีขนาดที่ใหญ่นะครับ แล้วก็ไปขึ้นพุก เอาเราไปขึ้นหลักขึ้นพุกขึ้นสมอไกลหน่อยนะครับเดี๋ยวจะเอาไปขึ้นตรงโน้นนะครับ ฝุ่นดำๆตรงโน้น ในส่วนของหัวเรือก็จะ ขึ้นเชือกห้าเส้นนะครับ ท้ายเรือก็ห้าเส้นเหมือนกัน เส้นข้างเส้นข้างบางทีบางลำก็สองเส้นบางลำก็หนึ่งเส้นนะครับ เชือกนี้เป็นลักษณะพิเศษนะครับเพื่อนๆ ต้องเป็น เชือกที่สั่งทำพิเศษเพราะว่า ทนต่อแรงดึงแรงกระชากต่างๆนะครับเพราะมีแรงเฉื่อย แฝงอยู่ด้วยนะครับ ว่าบางที เรือใหญ่ๆแบบนี้แล้วก็มีเรือผ่านตรงกลางร่องน้ำเรือเข้าเรือออกพวกนี้ เอ่อมันสามารถ เคลื่อน หรือว่าเลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้นะครับทำให้ เชือกพวกนี้มีการมีแรงดึงนะครับ แรงดึงแรงเฉื่อยแรงกระชากเยอะนะฮะ เลยต้องมีขนาดที่ใหญ่นะครับ มาแล้วครับเส้นเส้นหัวฝั่งโน้นครับ ไม่รู้ว่าใน กล้องเห็นหรือเปล่านะเพื่อนๆแต่ว่าก็น่าจะเห็นอยู่นะครับ นี่เห็นไหมครับค่อยๆค่อยๆเคลื่อนมาแล้ว ค่อยๆเดินหน้ามาแล้วครับเพราะว่าขาดอีกประมาณห้าเมตรนะครับ ที่ตำแหน่งหัวเรือก็อยู่ตรงนายท่ายืนรออยู่นะฮะ
เทียบศูนย์หนึ่งเด้อศูนย์หนึ่งตรง เทียบศูนย์หนึ่งเทียบศูนย์หนึ่ง
อืมดูฮะดูแรงดึง แรงดึงแรงกระชากของเรือฮะ ตัวหัวเรือก็จะมีตัว bow thruster อยู่นะครับเห็นไหมไปตรงกลมๆอยู่ตรงนั้น อันนี้จะ ใช้ ผลักดันนะครับ น้ำตีน้ำหัวเรือนะครับมีหนึ่งตัวนะครับ แต่ถ้าเป็นเรือสำราญนี่ก็จะมีอยู่ประมาณ สองถึงสาม ตัวนะครับแล้วแต่ว่าเรือแต่ละลำไม่เหมือนกัน ทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ในพื้นที่ท่าเรือ ในเขตที่มีเรือบรรทุกสินค้าเข้าเทียบนะครับ ไพลอตหรือว่านำร่องจะลงจากเรือก็ต่อเมื่อเทียบเรือสินค้า เสร็จเรียบร้อยเลยนะครับ หัวเรือขึ้นเชือก เรียบร้อยแล้วนะครับเหลือแต่ท้ายเรือ รอปล่อยเชือกมาก่อนฮะ แล้วก็จะขึ้นเชือก ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับเรือ บรรทุกสินค้าระหว่างประเทศเข้าเทียบท่าที่ท่าเรือชุดบีท่าเรือแหลมฉบังนะครับของประเทศไทย นี้ก็ต้องรอลากเชือกขึ้นไปอยู่ครับ เนี่ยพี่พี่ พี่ๆในท่าเริ่มที่จะดึงแล้วครับ พุกอยู่ไม่ไกลนะครับพุกอยู่อาจอยู่ใกล้ๆนิดนึง อาจจะไปใช้พุกเดียวกับเรือลำโน้นครับ เรือหนึ่งลำก็ใช้ ชุด นายท่านะครับสองคัน ลากไป ลากเชือก ที่เพื่อนๆเห็นก็เป็นห้องพักลูกเรือ สะพานเดินเรือต่างๆนะครับห้องควบคุมสั่งการ อยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ สีส้มๆก็เป็นเรือ ฉุกเฉินนะครับ เผื่อเกิดอะไรขึ้นก็จะ ใช้เรือฉุกเฉินตรงนี้ฮะอธิบายตามความเข้าใจนะเพื่อนๆผิดพลาดประการไหนก็ขออภัยด้วย ตอนนี้บันไดเรือยังไม่ลงมานะครับ ลูกเรือที่อยู่ข้างล่างก็ไม่สามารถที่ยังขึ้นไปไม่ได้เพราะว่า เรือยังไม่เรียบร้อย นะครับร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้เป็นเบเบใส่ตู้นะครับอันนี้เป็นซองบังคับเลยนะครับ หัวท้าย แต่นี่ต้องรัดชิ่งก่อนนะครับตู้ทุกใบที่อยู่บนฝานะครับ บนฝาระวางเรือนะครับเห็นว่า ต้อง รัดสเตย์รัดชิ่งให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่า เวลาออกไป ด้านนอกก็ เพื่อความปลอดภัยนะครับเรือโยกโครงเกรงต่างๆไม่ให้ตู้คอนเทนเนอร์ร่วงหล่นไปกลางทะเลนะครับ จะรัดไว้ นะครับ รัดกากบาทไว้เลยนะครับหัวท้าย ส่วนด้านบนก็จะเป็นแบบ twist lock เลยนะฮะ ล็อกเวลาจะ ปลดตู้ปลดอะไรก็ต้อง ใช้ไม้แทงล็อกดึงตะขอก่อนนะครับล็อกมันถึงจะปลดนะครับ รถ รถของเจ้าหน้าที่นำร่องนะครับหรือว่าไพลอต ถ้าเพื่อนๆเห็นอยู่ตรงภายในท่าเรือก็จะเป็นลักษณะนี้นะฮะ ตอนนี้รถสำหรับ ไพลอตนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ท่าเรือจะเป็นรถกระบะครับไว้ลากเชือกดึงเชือกต่างๆ บันไดเรือก็ ลงมาแล้วฮะ เนี่ยนะครับเจ้าเจ้าหน้าที่นำร่องประจำท่าเรือนะครับมีอยู่ ทุกท่าทุกประเทศเลยนะครับสำหรับเจ้าหน้าที่ นำร่องนะครับหรือว่าไพลอตนะครับ ผู้ เชี่ยวชาญและชำนาญงานในในการนำเรือเข้าเทียบจอดนะครับ เพราะว่าร่องน้ำแต่ละประเทศไม่เหมือนกันนะครับความชำนาญงาน เอ่อความลึกความตื้นของแต่ละที่เหมือนกันฮะ ถึงแม้ว่าระบบเรือจะมีระบบอำนวยความสะดวก ระบบเรดาร์นำร่องต่างๆนะครับ แต่ก็ต้องใช้ เจ้าหน้าที่ไพลอตนะครับประจำเรือ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรือสินค้าหรือว่าเรือสำราญต่างๆนะครับ ก็ต้องมี ไพลอตนะครับขึ้นเรือทุกลำนะครับที่เข้าเทียบท่าอย่างท่าเทียบเรือประเทศนั้นๆฮะ เก็บภาพ เก็บภาพบรรยากาศมาฝากให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับเพียวสตอรี่เพียวนะฮะ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้ามีเรือลำไหนหรือว่าเรือประเภทไหนเข้ามาต่อยังบริเวณร่องน้ำแห่งนี้หรือท่าเทียบเรือใกล้ๆถ้ามีโอกาสก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝากให้เพื่อนๆได้ชมกันแบบนี้อยู่เรื่อยๆนะครับ ผิดพลาดประการไหนก็ขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวพบกัน อี พี หน้านะฮะ ต่อ อี พีนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
ว่าอยู่เนี่ยอยู่นี่เพียบเลยเนี่ยมีค่าไปอ่ะ